นะครับวันนี้นะครับ ก็ได้ ปุ๊บนะครับก็จะต้องโชว์ให้เด็กๆเด็กที่ นะครับครับคุณหนึ่งนะครับผู้อำนวยการสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กของเรานะครับได้แจ้งให้ครูเบิร์ตนะครับสำรวจความอยู่นะครับให้ได้หานะครับมาให้เด็กๆของเราครบทุกคนนะครับพร้อมกับนะครับพ็อกเก็ต
ไม่มีคนไม่มีบ้าน แต่ว่าตอนที่แม่อีทมาอยู่ในครัวของเราตอนแรกอะเวลาทำครัวต้องยืนข้าวไปขาก็สั่นกันไปไม่มีอะไรเลยจริงๆลูกตอนนั้นเราเริ่มต้นจากศูนย์เพราะอะไรรู้ไหมที่ดินก็คนอื่นเขาก็ซื้อแล้วก็ให้เราเช่าอยู่ ทุกวันนี้มีอย่างนี้ได้นะแล้วแม่อีทก็อยู่กับเราตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยจนมาถึงทุกวันนี้เป็นเวลา
มุมานะถึงความอุตสาหะนะครับแล้วก็ถึงความรักในเด็กๆที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยไม่ย่อท้อนะครับก็อย่างที่คุณตาบอกตั้งแต่เราไม่มีอะไรเลยจนกระทั่ง เรามี มูลนิธิใหญ่โตขนาดนี้ช่วยเหลือเด็กได้หลายร้อยคนนะครับก็ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าปราศจากปูชนียบุคคลอย่างครูอีทนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเป็นตัวแทน ผู้บริหารนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนเด็กๆทุกคนพนักงานทุกคนขออวยพรให้ ครูอีทมีความสุขในวัยเกษียณนะครับคิดสิ่งใด
วันพักของแม่ไม่มีเลยนะคะแม่อีทจะอยู่กับพวกเราเสมอ แล้วก็พวกเรานะคะ ขอขอบคุณ ที่แม่อีทดูแลพวกเรามา สิบห้าสิบหกปีนะคะเต็มที่แล้วก็ เด็กๆประสบผลสำเร็จ
คือวันแรกที่ผมมาทำงานที่นี่ก็วันแรกที่มาทำงานที่นี่ก็คือมาประชุมจำได้ว่ามาประชุมคณะกรรมการบริหารของมูลนิธินี่แหละแล้วก็ได้เจอแม่อีเจอครูยาเจอคุณประทินแล้วก็ทางผู้บริหารหลายๆคนเนาะก็แม่อีก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบให้กำลังใจแล้วก็แบบช่วยทำงานเอ่อที่ดอกอินมีปัญหาอะไรโทรหาแม่อีกิ้งเดียวก็นี่ก็จัดการให้ทันทีก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็โอกาสที่แม่อีจะกลับบ้านนะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็กิจการ
กราบขอบพระคุณคุณลุง นะคะกราบขอบพระคุณคุณป้าคุณหนึ่งคุณยายนะคะและคุณโน้ตนะคะกราบขอบพระคุณทีมงานทุกท่าน ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่เป็นเด็กดีและพวกเราทุกคน จะมีอนาคตที่ดีที่สดใสแม่ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะลูกนะ
จนวันนี้บ้านเอื้อเรามีหน้าตา ใครๆต่างรู้ว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามเจตจำนง และเสริมส่งให้เจริญยิ่งขึ้นไป และวันนี้พวกเราวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย งานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาบ้านเอื้อของเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจาก
คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าใด ทอผ้าไหมคิดลายสบายให้ทวนที การนี้ ก็เพราะทีวีน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้าเดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด
สามสี่ อ่ะฉลามกัดแก้มสามสี่ mini heart สามสี่ เฮดังๆเลยนะคะแล้วตังไอจังมานี่เลยลูกไอจัง มีนมีน จี สองทางนี้ค่ะ จี สองฮะหมวยอ้ำหมวยปังปอนมานี่เลยปังปอนธัญญาอย่าลืมนะ ต่อไปว่าน้อย มอบของให้เด็กๆไม่มีมาร์คมี มาร์คมาซอง เอิญ เตยเตยงาม เตยหล่อมาเพ่น วัน เลขอ่ะนั่นนั่นได้หกเลขพอดีเลย วันนะคะสามสิบห้ากี่ปีแล้วคะ นะ หนึ่งปีเหรอคะ ห้าพันแม่อีทไม่มีห้าพันค่ะของแม่อีทหมื่นหนึ่งเลย ไอเก็บไว้เลยค่ะเป็นมังกร สี่สิบไปลูกเลยทำงานถึงอายุสี่เอาไปสองพันพอเป็นแบ่งกัน ได้แล้วแปดพัน เก็บไว้ สู้กันยากห้าพันห้าพัน คุณสุพร อาทิตยา แต่คนคนนี้เหรอ โอ้ไข่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบค่ะเพลงและยินเลยค่ะ ห้าพันห้าเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ รอบนี้ให้ใส่กับอ่ามักน้อยในใจหวังห้าร้อย ไอ้พี่สองพันลูกเอาให้พ่อลูกเออ ได้วิดีโอค่ะแชร์ไหมคะ ให้หนูเลยเหรอ เอาละ น้องพอไม่อยู่ เอาเท่าไหร่ เราพี่ ตัวเล็กเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้ดีนะ นะนะ ตามมาเดียวขอให้อยู่ไปอีกยี่สิบของพี่วียึด โอเค one two three one two three one two three โอเค สุดยอดนะครับโปรดสังเกต คุณแม่เบอร์นะครับข้างหน้า
ไม่ต้องแค่สักวัน
หนึ่งจะมอบอะไรพิเศษไม่เอาพี่หนึ่งใจเย็นๆต้องรู้หรือไม่รู้
สุขมากๆนะครับ อะไรที่ ทางคุณครูหรือทางทีมงานทำผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยในสองพันปีถัดไปก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
หวังเช่นนั้นค่ะ
สาธุครับ